นนกุลลั่นสิ้นปีจองตัวแอฟ ทักษอรไปเจอคนสำคัญ หลังจากที่นักแสดงหนุ่มหล่อหน้าใสอย่างนนกุลชานนท์และนางเอกเบอร์ต้นอย่างแอฟ ทักษอรได้ออกมายอมรับว่าทั้งสองฝ่ายนั้นกำลังศึกษาดูใจกันอยู่จริง แต่เรื่องสถานะแฟนในอนาคตต้องใช้เวลา ซึ่งพักหลังเนี่ยความรักของทั้งคู่นั้นก็ดูชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเลยล่ะค่ะ และก็ทำเอาแฟนๆหลายคนเนี่ยถึงกับเขินตัวบิดสุดๆ เมื่อนนกุลนั้นได้ออกมาให้สัมภาษณ์ยอมรับตรงๆว่าเป็นคนคลั่งรักจนโดนแซวหนัก ต่อมาทางด้านแอฟนั้นก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ตอบเขินถึงประเด็นคลั่งรักของหนุ่มนนกุลเอาไว้ว่าพอเปิดตัวแล้วก็กล้าเล่นกันมากขึ้นใน ไอ จี ก็แซวกันได้ แต่ไม่ตกใจที่เขาเป็นคนคลั่งรัก เพราะตอนนี้รู้สึกสบายใจทั้งคู่ และล่าสุดด้านนนกุลนั้นก็ได้ออกมาตอบถึงเรื่องราวที่เจ้าตัวนั้นไปคอมเมนต์รูปใน ไอ จี ของแอฟบ่อยมากขึ้นก็ยังบอกว่าสิ้นปีเนี่ยขอจองตัวพาไปเจอคนสำคัญ โดยเจ้าตัวนั้นได้เผยว่า ถ้ามีเวลาผมก็จะไปแซวรูปที่น่ารักน่ารักของพี่เขาใน ไอ จี เพราะว่าพี่เขาน่ารัก ตามที่ผมพูดก็คือค่อยเป็นค่อยไป แต่อย่างที่บอกว่าตกลงเป็นแฟนเมื่อไหร่ก็จะเร็วขึ้นแน่นอนเพราะการเป็นแฟนมันต้องคือทุกอย่างพร้อมแล้วจริงๆ ทัศนคติและเป้าหมายของทั้งคู่ต้องเข้ากันได้จริงๆ มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะมาล้อเล่นกันได้ ส่วนเพื่อนเรายังไม่มีโอกาสพาไปเจอ พาไปกินข้าวอาจปลายปีนี้ ซึ่งได้แจ้งพี่เขาเรียบร้อยแล้ว เพราะปีใหม่ผมมีทริปไปญี่ปุ่นกับครอบครัว และหลังปีใหม่แพลนเตรียมของขวัญให้น้องปีใหม่ไว้แล้วด้วยแต่เดี๋ยวจะต้องแอบถามพี่แอฟอีกทีหนึ่งว่าน้องชอบอะไร เรียกว่าทุกครั้งที่ได้ให้สัมภาษณ์เนี่ยทำเอา เอฟ ซี เนี่ยเขินและก็ปลื้มคุณชานนท์เพิ่มขึ้นทุกวันเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ